สวัสดีครับแฟนแฟนสอ Sai Rung ทุกท่านเลย มาแล้วครับมาแล้ว หวยรัฐบาลความหวังของคนจนเช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมตัวเลขสรุปตัวเลขกัน เรามาฟังคำเตือนจากช่องก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิง โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับเรามาสรุปผลตัวเลขของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 กันก่อนครับ แอดที่ให้นะครับ 3 6 7 1 9 3 1 0 4 0 3 9 3 9 7 นะครับ และ 2 ตัวแอดให้ 6 7 9 3 0 4 8 3 0 3 1 4 และ 97 นะครับ ผลที่ออกนะฮะรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 8 4 3 0 1 9 8 4 3 0 1 9 นะครับ ข้างล่างออก 65 นะครับ แอดงวดนี้นะครับ ก็จับคู่ไม่ถูกนะฮะจับคู่ไม่ถูก ก็จะมาเลข 9 นะครับ เลข 9 นะเลข 1 นะครับ เลข 0 นะครับนะฮะมาหมดเลยนะครับ แต่จับคู่ไม่ถูกเท่านั้นเองนะครับนะข้างล่างออก 65 นะครับ 65 นะมี 6 นะครับ มี 6 แต่ 5 ไม่มีนะฮะนะงวดนี้ผ่านนะครับงวดนี้ผ่านต้องขอโทษขออภัยกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาชมของวันที่ 16 พฤษภาคม 66 กันต่อเลยครับ เรามาชมต่อของวันที่ 16 พฤษภาคม 66 นะครับ จะไม่รอช้าเลยนะฮะแอดก็จะให้แนวทางนะครับเลข 3 ตัวนะครับแอดจะให้เลข 3 ตัวนะครับ คือ 1 2 5นะครับ1 2 5นะครับ ต่อด้วย5 1 7นะครับ5 1 7นะฮะ5 1 7ต่อด้วย6 7 5นะครับ งวดนี้แอดก็จะให้แนวทาง ตัวเลขน้อยหน่อยนะครับและตัวสุดท้ายแอดก็จะให้0 1 7นะครับ เลข3ตัวแอดจะให้4หลักเท่านั้นนะฮะคือ1 2 5และ5 1 7 6 7 5และตัวสุดท้ายก็0 1 7นะครับ ต่อด้วย เลข2ตัวนะครับ เลข2ตัวแอดก็จะให้7 5นะครับ ต่อด้วย1 7นะครับ ต่อด้วย1 5นะครับ ต่อด้วย2 9นะครับ ต่อด้วย8 9และ4 9นะครับ และตัวสุดท้าย แอดก็จะให้6 9นะครับ2ตัวนะครับแอดก็จะให้7หลักนะครับมี7 5 1 7 15 29 89 49 และ 69 นะครับ แอดที่แอดชอบนะครับ ที่แอดชอบเลยนะครับเน้นๆ แอด3ตัวนะครับ517นะครับ ต่อด้วย 675 นะครับ นะ2ตัว แอดก็จะชอบ 75 นะครับ 15 นะครับและตัวสุดท้ายแอดชอบ 69 นะครับ นะ69 ก็อย่าลืมนะครับกลับหัวด้วยนะครับนะ เนี่ย ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้จะมาแรงนะฮะตัวนี้89นะครับ นะ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ นะ ชมเพื่อ เป็นแนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ นะ งวดนี้แอดให้เน้นๆนะครับให้เน้นๆเลย นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ เอาแนวทาง เอาโชคเอาลาภมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชม คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สอ Sai Rung ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันของวันที่ 16 พฤษภาคม 66 นะครับ นะ งวดนี้แอดชอบมากๆเลยนะครับหวยชุดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ